ป๊าดมื้อนี้จังได้แดดคักแดดแน่แดดก็เมื่อวานอีกเด้เนี่ย แดดดีขนาดนี้มีอย่างเดียวตัวในชีวิตนี้ของฉัน <laughs> ชีวิตของแม่บ้าน ซักผ้าตากผ้าตัวเมื่อเช้าล้างถ้วยล้างชามเสร็จเรียบร้อยแล้วกับปั่นผ้าปั่นผ้าไว้กันหรือยัง ไปเซเว่นตั้งที่แรกตั้งใจว่าจะไปอ่าไปไปท็อปไปย่างห่างไปไปเฮ็ดสีผมแล้วก็ไปซื้อของ ใส่จักหน่อยบัดนี้จังใดจังใดว่ารถสตาร์ทบ่ติดบัดนี้แหมโอ้ยเว้าไป รถสตาร์ทบ่ติด ที่แรกว่าจะพ่วงแหละจะพ่วงไปแล้วบัดที่นี่ มัน แฟนบอกว่าถ้าพ่วงไปแล้วย่านกลับมาย่านสตาร์ทบ่ติดอีกไปจอดไว้ย่านมันสตาร์ทบ่ติดสิมาบ่ได้อีกละอหย่างประมาณนี้นะก็เลยบ่ไปก็เลยว่าเอองั้นก็บ่ไปแล้วกัน ไปกะ ซักผ้า ปีนี้ตามเคยล่ะอัน ข้างข้างหน้ามันก็แดดอยู่มันแดดอยู่แต่ว่า ข้างหลังมันสิร้อนกว่า ข้างหลังมันแดดกว่ามันร้อนกว่า เลยมาตากข้างหลังดีกว่า มันสิแห้งไวกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็บ่ต้องเก็บจังซี่นะ ตากทิ้งไว้แล้วก็บ่ต้องเก็บบ่ต้องแล่นเก็บจังซี่นะ ง่ายกว่า โอ้ย ปีน ปีนคักปีนแน่ ปีนม้วนม้วน <laughs> ม้วนในการปีนบันได สะพายกระเป๋าขึ้นมาพร้อมเด้ บ่ธรรมดาเด้ตากผ้าสะพายกระเป๋ามานำนี่ <laughs> อันนี้ตากเมื่อวานนี่แห้งแล้วล่ะ แห้งแล้ว แดดดีเมื่อวานก็แดดเบิดมื้อ มื้อนี้ก็ แดดแต่เช้านี่ยันเที่ยงแล้วเนี่ย บ่มีฝน เดี๋ยว เอา โทรศัพท์ไปตั้งก่อนหาหม้องตั้งก่อน <laughs> ม่วน ตั้งโทรศัพท์ก่อน อู้แดดขนาด อุ้ยร้อน เดี๋ยวสิมาอัน ขายกระเป๋า เดี๋ยวสิมาขายกระเป๋า ตากผ้าก่อน เศร้าแหบๆอ่ะ โอ้ยฮ้อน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  ฟ้าวตาก ฟ้าวลงไปฮ้อนคักโพด มันฮ้อนกว่าหน้าบ้านอีกเด้เนี่ย ระอุเลย ฮ้อนกว่าหน้าบ้านอีก ระอุเลย ฟ้าวตากฟ้าวลงไปบ่ไหวดอกฮ้อนฮ้อนแฮง มื้อนี้ กับมื้อวานอุ้ยแต่อากาศมันฮ้อนคักอีหลีสุดๆเลยนี่ แดดสุดๆเลยนี่ วันนี้ปั่นผ้าขาวเมื่อวานปั่นผ้าสี ที่แรกว่าสิบ่ปั่นดอกวันนี้ ไปข้างนอกบ่ได้ก็เลย ก็เลยปั่นผ้าดีกว่าเห็นมันแดดดี ก็เลยปั่นผ้าไว้ดีกว่ามื้ออื่น มื้ออื่นวันเสาร์มื้ออื่นก็บ่ต้อง นี่ เพื่อมื้ออื่นมันฝนตก วันนี้มันแดดก็ปั่น ซะเลย แล้วผ้าขนหนู แดดแดดแดดแบบนี้แป๊บเดียวก็แห้งแล้วล่ะ แดดร้อนปานนี้คราวเดียวแห้ง ปั่นผ้าขนหนูไปนำ อ่ะเหลือเสือตัวหนึ่ง ลงเหลือ เรียบร้อยแล้วตากผ้าเรียบร้อยแล้วเราบอกว่าฮ้อนมากฮ้อนสุดๆเลย สุดๆเลยล่ะ เอ้ยเรียบร้อยแล้ว ปีนลงได้ป่ะเนี่ยปีนขึ้นปีนลงอยู่นี่ล่ะมื้อนี้ มื้อนี้แค่นี้ล่ะผ้าเดี๋ยวค่อยเก็บ ว้า ชีวิตก็มีแค่นี้ล่ะ ชีวิตนี้มีแต่ปีนบันได เออเก็บ ผ้าต่อตากแล้วกลับมาเก็บ เก็บผ้าต่อ ชีวิตมันมีอย่างหลาย มันมีวิ่งอย่างวือหวาโอ้ยวาสนาว่าจะไปข้างนอกดีนี่เบิ่งแต่งตัวสะพายกระเป๋าจะไปข้างนอก จะไปข้างนอกจะไปข้างนอกจ้าแต่ว่า ก็เอะใจอยู่ดอกมันบ่ได้ไปสตาร์ทหลายมือละผ่าไอ้รถน่ะบ่ได้ไปสตาร์ทหลายมือแล้วว่ามันสตาร์ทติดหรือเปล่าก็เลย แฟนมันก็เลยไปสตาร์ทให้ ไปสตาร์ทให้แล้ว มันบ่ติดมันก็เลยบ่ให้ขับไปล่ะ ก็เลยไปไปเซเว่นนะ บ้านนี่ล่ะ ก็เลยย่างไปเซเว่นเลย ไปหาของกิน หิวข้าวแล้วบ่ทันได้กินข้าวอยู่ ไปได้แซนด์วิช มาย่างออมเซเว่น ว่าจะอยากกินสลัดก็บ่ได้กิน ไปซื้อข้าว ไอ้นั่นมาก็เอามากินกับไอ้ ไข่ต้มต้มไข่ไว้ กินข้าวกับไข่ต้ม ไข่ต้มไข่ต้มกินข้าวกับไข่ต้ม ชีวิตกับพี่อยู่แค่นี้ล่ะซักผ้า ตากผ้า เนาะ ตากผ้า ซักผ้าตากผ้ารีดผ้า อ่า แค่นี้ล่ะ เดี๋ยวค่อยพับไอ้ปลอกหมอน ปลอกหมอนที่ซักมานั่น เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยแล้วต้องมารีดอีกเตรียมทารีดไว้อยู่ตรงนี้ล่ะรีดเมื่อนั้นรีดเคี่ยวไปเบิดละจะมีผ้าอาปอกหมอนอยู่เดี๋ยวค่อยมาพับเอา